ประเด็นในวันนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะเราพูดถึงการแบ่งขั้วพูดถึงความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยณตอนนี้ภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมาประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วแต่คนจะนับแล้วกันนะฮะว่ากี่ปีขออนุญาตเริ่มต้นที่คุณศรัณย์วุฒิ สรัญเกตนะฮะรวมไทยสร้างชาติก่อนเลยเพราะว่าแน่นอนแคนดิเดตนายกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
คำถามก็คือว่า ทุกคนทราบกันดีครับคุณศรัณย์วุฒิว่าคุณศรัณย์วุฒิเคยวิพากษ์วิจารณ์ <coughs> พลเอกประยุทธ์ดุเดือดมากณวันนี้ย้ายมาสวมเสื้อ
ครับ
พรรคเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
อะไรคือเหตุผลที่อยากจะขายให้กับพี่น้องประชาชนว่าต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อไปอีกสองปี
ครับมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยผมเนี่ยต่อสู้กับปีกประชาธิปไตยมาตลอด และคิดว่าจะเกิดด้วยประชาธิปไตยและพร้อมจะตายกับประชาธิปไตย
ครับ
สุดท้ายผมถึงทางตันผมพบว่าประชาธิปไตยที่มีอยู่วันนี้
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นจอมปลอม แล้วก็เป็นประชาธิปไตยปล้นชาติ เป็นรูปของพรรคการเมืองที่เป็นรูปบริษัท
ครับ
ทุกคนต้องฟังบริษัทว่าจะสั่งซ้ายหันขวาหัน
อ่า
เป็นรูปของตระกูลหนึ่งตระกูลใด
ครับ
นะซึ่งเป็นอย่างนี้ผมรับไม่ได้
อืม
แล้วผมก็หนีจากเพื่อไทยไปอยู่เพื่อชาติ
ครับ
ก็นึกว่าจะดีแล้วก็เจอปัญหาอีก
เหมือนเดิมไหมฮะ
ก็หนีจากเพื่อชาติไปเสรีรวมไทย
อ่า
ก็มีข้อตกลงกับพี่เสรีว่า มีข้อตกลงรับกันว่าจะให้เป็นแบบนั้นแบบนี้
ครับ
สุดท้ายพี่เสรีแกก็ไม่ได้ทำตามนั้น
อ่า
ผมก็เคารพท่านนะก็ไม่ว่ากันก็แยกออกไป
ฮะ ครับ
วันนี้ผมถามคนไทยทั้งแผ่นดิน ถ้าผมใฝ่หาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ
ครับ
ท่านจะมีพรรคไหนแนะนำผมไปบ้าง
ก้าวไกลได้ไหมฮะ
แต่ผมไม่ก้าวล่วงก้าวไกลเพราะก้าวไกลเนี่ยเขาจะเป็นประชาธิปไตยอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า
ทีนี้ในพื้นที่ผมไปดูแลหรือว่าไปประสานงานในพื้นที่ผมเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็ยังมีความยึดโยงอยู่กับ การที่ไม่ให้ปกไม่ให้แตะต้องกับสถาบัน อันนี้ไม่ได้ก้าวล่วงก้าวไกลนะ
อ๋อ ครับครับ
คือเวใครเวมัน
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมคงจะไปอยู่ประชาธิปไตยลำบาก
ครับ
ก็ตัดสินใจว่า จะไปอยู่ที่ไหนดี
อืม
แต่การเป็นนักการเมืองที่ดีนะคุณห้ามตัดสินใจเอง
ครับ
คุณต้องถามพี่น้องประชาชน ผมก็ถามคนในพื้นที่ผมก่อน
เขาว่าไงฮะ
แล้วก็ถาม เอฟ ซี ผม
ฮะ
เขาบอกเลยว่าถ้ามันไม่มีประชาธิปไตยให้เลือกเนี่ยผมมีทางเลือกสองทาง
ฮะ ครับ
หนึ่งผมจะเลิกเล่นการเมืองไปเลย
เออ
เขาบอกว่าอย่าเลยคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างนี้ด้วยผลงานที่ผมทำเป็นสสเขตเนี่ย
อืม ครับ
ชาวบ้านก็ไม่อยากให้ผมเลิกให้อยู่ต่อเขาก็บอกว่าไปอยู่พรรคไหนก็ได้วะ
อืม
ที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนได้
ครับ
คราวนี้ประชาชนเลือกให้ผมบอกว่าอย่าไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว ให้ไปอยู่กับพรรคไหนก็ได้ที่เป็นรัฐบาล
อ่า เพราะฉะนั้น
นั่นแหละเดี๋ยวหวยกำลังจะล็อกแล้ว ประการที่สองบอกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยต้องเป็นนายก
<laughs> ฮะ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สามารถนำเสนอนโยบายดีๆได้
อ่า
ถ้าผมไปอยู่พรรคเล็กพรรคน้อยหรือว่าพรรคกะเลวราชหรือว่าพรรคที่หัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นนายก
โอ้โห ครับ
ไอ้การจะนำนโยบายไปสู่ภาคปฏิบัติหรือจะให้ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ย
อ่า
คงเป็นความยากลำบากมาก
เอ๊ะแต่รู้
และผมฟันธงเลยนะครับว่าจากการสังเคราะห์ด้วยข้อมูลทั้งปวง
ฮะ
แล้วก็มีการศึกษาในแง่ของโครงสร้างอำนาจประเทศไทย
อืม ครับ
โครงสร้างรัฐธรรมนูญ
อืม
นะแล้วก็การยึดโยงของพรรคการเมืองต่างๆกับที่คุณพูดถึงเรื่องขั้วต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า
โอกาสที่พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกนี่ค่อนข้างล้านเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อนข้างแล้วฮะ
ฟันธงเลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ล้านเปอร์เซ็นต์ที่มีคำว่าค่อนข้างนี่คือให้เกียรติ
ทำไมอ่ะ เหรอ
นะแต่ว่าฟันธงว่าล้านเปอร์เซ็นต์ส่วนรายละเอียดว่าล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสช่วงท้ายผมจะเติมให้ครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้ออเดอร์ไปแล้วต้องถามคุณหมอวรงค์ต่อเพราะว่าที่ผ่านมาคุณหมอวรงค์ก็เชียร์พลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดที่ผ่านมาเหมือนอยู่ขั้วเดียวกันแต่ณวันนี้ ตัวผมเองขอมาแข่งเป็นแคนดิเดตนายกไม่หนุนพลเอกประยุทธ์แล้วเหรอฮะหรือยังไง
จริงๆแล้วผมผมว่าอย่างนี้อะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องผมโอเคนะเพราะที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างที่รัฐบาลตอนยุคพลเอกประยุทธ์ยุคสี่ปีแรกผมว่าผมโอเคในหลักการมากกว่า
อ่า คือสี่ปีหลังจากรัฐประหาร
ใช่ตอนนั้นนะผมว่าปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมาก
อ่า ตอนนั้นโอเค
ตอนนั้นโอเคแต่หลังๆสังเกตไหมครับว่าอะไรที่ถูกต้องผมออกไปช่วย
อ่า ครับ
อะไรที่ไม่ถูกต้องผมมีความรู้สึกว่าที่ผมไม่เห็นด้วยเช่น
อืม
โครงการพลังงานผมมีความรู้สึกว่ามีปัญหา
อ่า ครับ
ราคาไฟฟ้ามีปัญหากิจการดาวเทียมผมมองว่ามีปัญหา
อ่า อืม
ผมไปร้องเรียนและเรียกร้องอยู่เรื่อยๆงั้น
อ่าเห็นอยู่ฮะ
อะไรที่ผมไม่เห็นด้วยนี่ผมผมก็แสดงออกงั้น
อ๋อ
ผมต้องกลับมาในมุมประชาธิปไตยนิดหนึ่ง
ครับ
ผมถามนิดหนึ่ง เราเชื่อหรือว่าสิ่งที่พรรคการเมืองต่างๆแสดงออกนี่คือประชาธิปไตยจริงๆ
อืม
ที่ผมจะพูดอย่างนี้
อืม
พรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมการแสดงออกถึงการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
เรารับได้เหรอความเป็นประชาธิปไตยเรารับได้เหรอ
เออ ครับ
คือผมไม่ต้องลงสาธยายนะฮะเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ที่เยอะมากแต่ทุกครั้งเมื่อมีอำนาจก็นำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชัน
อ่าอ่าอ่า ครับ ฮะ แต่ถ้าประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยทุกพรรคก็มีคอร์รัปชันหมดอ่ะคุณหมอ
แล้วรับได้เหรออย่างเงี้ยผมจะบอกว่าแล้วแบบนี้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆเหรอ
อ่า อ่า
อ่าเพราะเราต้องยอมรับว่าในหลักการของประชาธิปไตยเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเราต้องรับไม่ได้
ครับ
เราต้องต่อต้านแต่ถ้าเราจะปล่อยให้นี่คือคำพูดอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
ที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดแล้วบอกว่าทุกพรรคก็โกงเหมือนกันหมดแล้วโกงไม่เป็นไรเหรอ
อ่าอ่า เออ เอาเอาเลือกคนโกงน้อยได้ไหม
ถามว่า ผมผมถามงี้ก่อนว่า เราเรารับได้หรือว่าที่ปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันเราถือว่านี่คือตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ อืม
ผมบอกว่าคุณชอบอ้างว่าคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยถ้าคุณทุจริตศาลตัดสินคุณไม่ยอมรับแล้วคุณมาปั่นประชาชนคุณรับได้เหรอ
ครับ อืม
แล้วไม่ใช่คดีเดียวมันหลายคดีแล้วหลายคนเป็นสิบคนเท่าที่ผมนับได้ผมถามว่าในหลักการแบบนี้เรารับได้เหรอว่าอันนี้คือประชาธิปไตยจริงๆ
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับ
แล้วจุดที่ผมน่าเห็นใจประชาชน คือเราก็ต้องยอมรับว่าในสังคมไทย ประชาชนความรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างกันแต่สุดท้ายนักการเมืองก็มาปั่นประชาชน
ครับ
มาปั่นให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดี
อืม
คือลำพังคน คนดีอยู่นิ่งผมว่าสังคมก็แย่อยู่แล้วนะแต่ถ้าคนชั่วคิดว่าตัวเองเป็นคนดีนี่ยิ่งยิ่งหนักใหญ่นะ
ครับ อืม
แล้วแล้วคนชั่วคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วไปปั่นให้ประชาชนเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดี
เออ เออ
เพราะว่าอันนี้ยิ่งยิ่งอันตรายนี่
นี่คุณหมอหมายถึงใครไหมฮะเนี่ย
ไม่ผมพูดในหลักการ
อ๋อโอเค
อ่าเพราะว่าคุณอ๊อฟพูดถึงคำว่าประชาธิปไตย
ครับ
ผมถึงบอกว่านี่มันคือประชาธิปไตยสามาน
อ่า
อ่าแล้วผมก็ยังยืนยันว่าสังคมไทยมันต้องพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะทำให้ผมชี้จุดอีกหนึ่ง
ฮะ
ผมไปเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรเยอะ
ครับ
เกษตรกรเราชอบพูดเป็นคนยากคนจนเป็นคนที่ได้โอกาสมีมาประมาณหนึ่งในสามของประเทศ
อืม ครับ
ถามว่าตัวแทนของชาวบ้านเกษตรกรที่มีความรู้เนี่ยมีโอกาสไปยืนในสภาสักคนไหม
อืม อ๋อครับ
น้อยนะส่วนใหญ่ก็คนในระดับชั้นกลางขึ้นไปจนถึงชั้นสูง
อืมอืมอืม ครับ
เรามาดูเนี่ยลูกหลานเศรษฐีลูกหลานนายทุนทั้งนั้น
ครับ
งั้น แค่การแข่งขันเริ่มต้น
อืม
ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันเป็นการแข่งขันที่เท่าเทียมกันไหม เอาเราอย่าโกหกกันนะ
อืม ฮะ
ถามว่าวันนี้มันเป็นการแข่งขันที่เท่าเทียมกันในแต่ละพรรคไหม
ครับ
ประเทศที่เขาพัฒนานะผมมีโอกาสได้คุยกับชาวต่างประเทศเขาบอกว่าหลายประเทศเขาห้ามใช้เงินส่วนตัวนะเพราะเขากลัวว่า
อืม ครับ
คุณจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบ
เวลาเลือกตั้งอย่างนี้เหรอฮะอ่าอ่า
เวลาเลือกตั้งเขาห้ามใช้เงินส่วนตัว
อ่า
แล้วเขาบอกว่ารัฐบาลจะเป็นคนตั้งงบประมาณให้แล้วส่วนหนึ่งเขาให้
อ่า แต่ของเรานี่ไม่ใช่
ประชาชน อันนี้ไม่ใช่
อ่า
คนรวยก็ได้เปรียบสิ
อ่าพรรคไหนรวยก็ได้เปรียบ
พรรคพรรคที่ไม่มีต่อต่อต้านทุนผูกขาดยิ่งเสียเปรียบ
อ่า อ่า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 
เอาแค่นี้ผมถามมันคือประชาธิปไตยเหรอ
ครับ
ผมถึงบอกว่ามันต้องพัฒนาไปเยอะนี่คือ
อ่า
คำสิ่งที่ออฟถามว่าประชาธิปไตย
ครับถ้าอย่างนั้นผมสั้นๆนิดเดียวตกลงคุณหมอยังอยู่ฝั่งเดียวกับพลเอกประยุทธ์ไหมหนุนให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อไหม
ผม ผมผมเรียนอย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้นะ
อ่า
ที่ผ่านมาผมว่าหลายสิ่งหลายอย่างท่านประยุทธ์ทำดีนะ
อ่า
โดยเฉพาะเอาง่ายๆโครงสร้างพื้นฐานนี่ผมถือว่าพัฒนาไปเยอะในช่วงเจ็ดแปดปี
ครับ อืม
ผมว่าการ balance กับมหาอำนาจทำได้ดีมาก
อ่า
คือ balance ยุโรปกับกลุ่มบริกส์
อ่า
ก็ ห้าห้าหกประเทศกับรวม plus ด้วย
ครับครับ อ่า
รวมทั้งกลุ่มประเทศมุสลิมช่วงหลัง balance ได้ดีมากทั้งซาอุและอิหร่าน
อ่า ครับ
อันนี้ผมว่าท่านทำมาดี
อ่า
แต่สิ่งที่ผมก็ยังมีความรู้สึกผมตำหนิท่าน
ครับ
ผมทำเรื่องร้องเรียนท่านเรื่องปัญหาเรื่องทุนพลังงานทุนไฟฟ้าเรื่องกิจการดาวเทียมซึ่งควรจะกลับมาเป็นสมบัติของประเทศทำไมท่านปล่อย
อืม อ่า ไม่ได้รับการตอบสนอง
ไม่ได้รับการตอบสนองแล้วผมว่า
คุณหมอเลยขออาสามา
ผมผมย้ำ <coughs> ผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลายรอบทั้งรัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีดีอีเพราะผมถือว่านี่คือสมบัติของประเทศที่เรารอความมานาน
อืม ครับ โอเค ครับ
มันจึงทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องยืนบนจุดยืนของผม
อ่าโอเค
อะไรไม่ถูกเราเราไม่ไม่เอา
อ่าอ่าอ่า
อะไรที่ถูกต้องเราเชียร์
ครับครับครับอ่ะคุณณัฐวุฒิครับแน่นอนว่าเรื่องของพลเอกประยุทธ์เป็นประเด็นสำคัญคือฝั่งเนี้ยไม่เอาแน่นอนดูดูก็รู้แล้วอยู่แล้วนะฮะเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อเมื่อกี้สองท่านนี้อ่ะคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าต้องไปต่อคุณหมอบอกเคยชื่นชมโดยเฉพาะสี่ปีแรกแต่สี่ปีหลังก็มีเรื่องตำหนิเหมือนกันคุณณัฐวุฒิมองไงฮะ
สี่ปีแรกนี่แหละชื่นชมไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นสี่ปีที่มาจากการรัฐประหาร
ครับ อืม
ยึดอำนาจไปจากประชาชน ไม่ใช่วิถีสากลที่โลกจะยอมรับ
ครับ
ส่วนเมื่อสักครู่คุณศรัณย์วุฒิพูดถึงเรื่องของการจากพรรคหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่งและหลายๆพรรคเรื่องนี้ผมเคารพกันนะครับการตัดสินใจเป็นเรื่องของตัวตนบุคคลนั้น
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเอ่ยถึงประชาธิปไตยจอมปลอมแล้วระบุชื่อพรรคเพื่อไทยไปด้วย
อืม
ผมยืนยันว่าไม่ใช่
ยังไงฮะ
ผมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่มีกระบวนการขับเคลื่อนในวิถีทางประชาธิปไตย
อืม
ผมพูดเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เชื่อแต่ประชาชนเขาพูดผ่านการเลือกตั้งทุกครั้งตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
นี่เป็นพรรคการเมืองเดียวในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ถูกรัฐประหารสองรอบถูกยุบพรรคสองรอบแต่เมื่อลงเลือกตั้งได้รับคะแนนเป็นอันดับหนึ่งทุกครั้ง
ครับ
และคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน
อือฮึ
ทุกโพลทุกสำนักก็เชื่อเช่นนั้นดังนั้นผมยืนยันในส่วนนี้
ครับ อา
ประชาธิปไตยจอมปลอมน่ากลัวก็จริงนะครับแต่ว่าไอ้วันนี้ที่มันเห็นเนี่ยน่าหนักใจมากกว่า
ครับ
ก็คือประชาธิปไตยจอมปลวก
อืม
ประชาธิปไตยจอมปลวกหมายความว่าคนที่สวมเสื้อคลุมประชาธิปไตย
ฮะ
แล้วอ้างตัวเองเป็นคนดีเหนือใครกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อา
ให้ประชาชนต้องยอมหรือว่าต้องก้มหัวให้ อันเนี้ยผมว่ามันเป็นปัญหา
ครับ
เราเลือกคนดีเข้าสภาเลือกคนดีมาทำหน้าที่อันนี้เป็นคำขวัญนะครับแต่ว่าคนดีเป็นคนดีของใคร
อืม
อะไรเป็นตัวชี้วัดและอะไรจะเป็นจุดชี้ขาดว่าดีหรือไม่
ครับ
ผมว่ายังเห็นแตกต่างกัน
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าเอาคนที่สัมผัสได้เอาคนที่ยอมรับในกติกาคือเสียงของคนส่วนใหญ่
ครับ
เคารพในอำนาจอธิปไตยของประชาชนอย่างแท้จริงตั้งหลักกันตรงนั้นดีกว่า
อืม
การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่มีใครรับได้
ครับ
เห็นด้วยแต่ว่าคนที่จะเข้ามามีอำนาจ
อืม
มันต้องตรวจสอบได้ด้วยนะครับ
อืม
คือถ้าบอกว่ารับการทุจริตไม่ได้ในขณะที่กระบวนการตรวจสอบก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ผมว่าอันนั้นน่ะยิ่งกว่าทุจริตเพราะว่าเป็นการทุจริตกลไกตรวจสอบทุจริตกลไกยุติธรรมที่จะทำหน้าที่แทนประชาชนเข้าไปด้วย
อืม ครับ
รัฐบาลชุดปัจจุบันโดยพลเอกประยุทธ์และพวกผมไม่ได้นับแค่หลังเลือกตั้ง
อืม
ผมนับว่าตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด เป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เป็นสายทานอำนาจเดียวกัน
ครับ
มีทุกกรณี ที่ถูกกล่าวหาเรื่องความไม่ชอบมาพากล แล้วก็ไม่มีกลไกตรวจสอบใดๆจะแผ่วพานระแคะระคายได้
ฮะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันตำหูตำตาประชาชนอยู่
ครับ
ในขณะที่การขับเคลื่อนนโยบายการขับเคลื่อนเนื้องานในการแก้ปัญหา เราก็พบว่า ทุกนโยบายที่ประกาศไว้กับประชาชน
ครับ
เมื่อคราวเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ได้ปรากฏเป็นจริง ผ่านไปแล้วแปดปีจะขึ้นปีที่เก้าเลือกตั้งใหม่ก็มาประกาศนโยบายใหม่
อืม
แล้วก็บอกว่าจะทำได้แน่ๆ
อืม
จะให้เชื่อได้ยังไง
อ่า
ประการต่อมาก็คือการปฏิรูป ที่เป็นข้ออ้างใหญ่ข้อหนึ่งในการรัฐประหาร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปฏิรูประบบราชการไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปการเมืองไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปตำรวจ
อืม
วันนี้มันไม่มีอะไรที่สำเร็จปรากฏเป็นรูปธรรม
ครับ
มันเป็นเพียงคำพูดคำกล่าวอ้างที่เป็นเหตุในการยึดอำนาจเท่านั้น
อืม
รวมความทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มิพักต้องกล่าวถึงหนี้สินสาธารณะ ที่สูงทะลุเพดานเป็นประวัติการณ์มิพักต้องกล่าวถึงความยากลำบากความพังพินาศของกิจการของประชาชน
ครับ
หลายต่อหลายกรณีที่เราเห็นกัน
อืม อืม
รายได้เข้าประเทศจากการท่องเที่ยวซึ่งมันทรุดหนักจากวิกฤตโควิดหลังโควิดมันควรจะฟื้นและตื่นตัวได้เร็วถ้ารัฐบาลวางยุทธศาสตร์รองรับเอาไว้อย่างคมชัดมันก็ไม่มี
ครับ อา ครับ
ทุกอย่างวันนี้ประชาชนต้องดิ้นรนและพึ่งพาตัวเองกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด
อืม
และรอความหวังที่จะมีรัฐบาลชุดใหม่ดังนั้นสำหรับผมพลเอก
ไม่ได้ไปต่อ
พลเอกประยุทธ์ไม่ควรไปต่อไม่ว่ากรณีใดๆ
ครับ
โทษนะครับภาพที่ท่านไปนั่งอยู่ใน ห้องรับสมัครสส
เออๆครับ
ที่นั่งติดกับพลเอกประวิตร ผมเห็นในข่าวผู้สื่อข่าวหลายช่องถามตรงกันว่าเอ๊ะสองท่านนี่คุยกันเรื่องอะไร
เออ
ผมไม่รู้แต่ผมว่าในใจประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้ชวนกันกลับบ้าน
ฮะ โอ๊ย
คืออยากให้สองคนพี่น้องเนี่ย หารือกันและตกลงกันชวนกันกลับบ้านผมว่าจะเป็นคุณูปการกับประเทศ
ผมสั้นๆนิดเดียวก่อนจะไปคุณวิโรจน์นะฮะคุณณัฐวุฒินิดเดียวถ้าเกิดมีคนเขาบอกว่าตอนสมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคอร์รัปชันเยอะคุณณัฐวุฒิจะตอบว่าอะไรฮะ
มันมีกระบวนการตรวจสอบ
อืม
แล้วก็กระบวนการตรวจสอบที่ใช้กับพรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นจากอำนาจการรัฐประหาร
อืม
เอาละถ้าจะกล่าวอ้างว่าหลายคดีศาลตีความตัดสิน
ครับ
ผมไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์กระบวนการในศาลแต่ผมตั้งคำถามกับศาลตั้งต้นของสิ่งที่อ้างว่ากระบวนการยุติธรรม
ครับ
นายกทักษิณถูกตั้งข้อกล่าวหา
อืม
แล้วก็เอาคอตสมาเป็นพนักงานสอบสวน
ครับ
คอตสองค์ประกอบสำคัญมีใครบ้างประธานโทษนะครับเอ่ยชื่อเพราะเป็นข้อเท็จจริง
อืม
คุณหญิงจารุวรรณ
ครับ
คุณแก้วสรร
อืม
และอีกหลายๆคนลงจากเวทีชุมนุมกลุ่มพันธมิตร
อ่าโอเค
เครื่องแบบพันธมิตรยังไม่แห้งนะครับแล้วก็มาใส่เครื่องแบบคอตส
ครับ อืม
แล้วก็ตั้งต้นกระบวนการยุติธรรม
มันจะเป็นธรรมไหมล่ะ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เช่นเดียวกัน
อ่า
การรัฐประหารเมื่อเกิดขึ้นก็มีกระบวนการในการดำเนินคดี
ครับ
ซึ่งศาลตั้งต้นแบบนี้ จะเรียกว่าเป็นหลักนิติธรรม ผมยอมรับไม่ได้
ครับ
ในขณะที่ถ้าหากว่ามันจะมีกลไกตรวจสอบใดๆที่ตรงไปตรงมาชอบด้วยหลักนิติธรรมถูกคือถูกผิดคือผิด
ครับ อืม อืม
ทุจริตคือทุจริตไม่มีใครยอมรับได้ทั้งนั้นอยู่แล้ว
ครับโอเคครับอ่ะคุณวิโรจน์ครับมันเลยประเด็นไปนิดนึงขอวกกลับมานะฮะประเด็นแรกของเราก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ ครับ ครับ
ในมุมของทั้งสองท่านฝั่งนี้ น่าจะได้ไปต่ออ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
ครับครับ
แต่ฝั่งนั้นคุณวิโรจน์ว่าไงฮะแปดปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์
คือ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 ก่อนไปที่พลเอกประยุทธ์ผมตอบพี่ศรัณย์วุฒิด้วยความเคารพนิดนึง
ฮะ
บังเอิญว่ามาแตะก้าวไกลผมนิดนึงนะครับคืออย่างนี้แล้วกันครับเพื่อความชัดเจนนะครับเหมือนว่าผมเป็น
ครับ
เอช อาร์ Manager กันแล้วกันนะครับคือถ้าพี่ศรัณย์วุฒิส่งใบสมัครมาที่ก้าวไกลก็ขออนุญาตตีกลับณวันนี้เลยนะครับ
อุ้ย ครับครับไม่เรียกมาหน่อยแล้วฮะ
นะฮะเพราะว่า ก็เพราะว่าก็สิ่งที่พี่ศรัณย์ศรัณย์วุฒิเป็นมันก็ทางก้าวไกลก็คงไม่ให้ผ่านเหมือนกัน
อ่า
นะครับอ่ะก็ก็คือสมประโยชน์นะพี่เขาไม่อยากมาก้าวไกลก็ไม่อยากเอาอะไรครับอ่าโอเค
อ่าครับครับ
ตอบแทนผมไปเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้
อ่ะเดี๋ยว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 ได้มาตอบต่ออ่ะเชิญต่อฮะคุณวิโรจน์
นะครับอ่าโอเคนะครับคราวนี้ก็อย่างนี้ฮะก็คือว่ากรณีพลเอกประยุทธ์ก็แล้วกันนะครับผมเสริมจากทางพี่ณัฐวุฒิด้วยส่วนหนึ่งก็คือว่าที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะ
อืม ครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่าก็เคยถ้าเราจำกันไม่ผิดว่านโยบายโค้งสุดท้ายของพลังประชารัฐซึ่งก็คือพรรคเดิมของพลเอกประยุทธ์ถูกไหมฮะ
ครับ
จำได้ไหมครับว่าจะมีค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า
อืม
บาทนะครับเงินเดือนปตรี สองหมื่น นะครับแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเป็นเหมือนบิ๊กโปรโมชั่นเลย
อืม
สุดท้ายนะครับ นอกจากทำไม่สำเร็จนะครับ พอถูกประชาชนทวงถามนะครับแทนที่จะอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่สำเร็จหรือแม้แต่ความพยายามที่จะทำอ่ะ
อืม
ประชาชนยังไม่เห็นความพยายามที่จะทำเลย แต่พอทวงถามหนักๆว่าแล้วทำไมทำไม่สำเร็จทำไมไม่พยายามทำปรากฏลบโพสต์เลย
ครับ อืม
เอา แล้วเนี่ยฮะแค่ที่เราบอกเราจะทำตามสัญญาสุดท้ายลบโพสต์ทิ้งอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้งี้ผมว่าก็ประชาชนก็คงรับไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่คราวนี้เรามาดูผลที่ตามมาดีกว่า
ครับ
หนึ่งผมคิดว่าในยุค เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราพูดถึงเศรษฐกิจบ้านเมืองกันนะ
ครับ
เขายังบอกว่าเศรษฐกิจดีนะ
อืม
แต่มันดีครับดีเฉพาะชนชั้นนำแล้วก็กลุ่มนายทุนผูกขาดที่อยู่บนยอดพีระมิดนะ
อืม ครับ
แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหากับประชาชนทุกคน ที่เขาไม่สาสามารถที่จะเงยตาอ้าปากได้เลยอย่างกรณีของค่าไฟอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเราไม่แตะนายทุนโรงไฟฟ้าที่วันนี้โรงไฟฟ้าแปดโรงเก้าโรงไม่ได้เดินเครื่องแต่เราต้องเอาเงินการไฟฟ้าไปจ่ายแล้วก็มาถัวเฉลี่ยเก็บจากคนไทยทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนยังไงอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเราไม่แตะเราแก้ปัญหาค่าไฟฟ้าแพงไม่ได้
อืม
ถ้าเราไม่แตะว่าทำไมเราไม่เอาก๊าซจากอ่าวไทยจัดสรรส่วนหนึ่งมาผลิตไฟฟ้าก่อน
ครับ
ไปป้อนนายทุนปิโตรเคมีก่อนทำไม อย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาค่าไฟไม่ได้ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าไม่แตะนายทุนโรงงานอาหารสัตว์ไม่แตะนายทุน โรงงานน้ำตาล
ครับ
เราจะแก้ปัญหาการเผา
อืม
ได้ยังไงอะฮะ นี่ยังไม่นับนายทุนจีนสีเทาอีกนะครับ
ครับ
ที่เป็นต้นเหตุของ บ่อนเถื่อนเว็บพนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกพวกเราหลอกพ่อแม่เราทุกวัน
อืม ฮะ อา
อย่างเงี้ยไหนว่าเก่งความมั่นคงฮะ
ครับ
ความมั่นคงของใครคุณเอาความมั่นคงของประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือเปล่า
อา
แล้วความมั่นคงที่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับทหารชั้นผู้น้อยเราลืมกราดยิงโคราชไปแล้วเหรอ
ครับ อืม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับตำรวจ สองหมื่นเจ็ดพัน ไปรีดดาราไต้หวัน
ครับ
อ้าว มีตำรวจที่ถูกแฉถูกเปิดว่าชื่อย่อนั้นชื่อย่อนี้ไปเป็นลูกสมุนจีนสีเทาไปเป็นสมุนรับใช้
อืม
แล้วยาบ้ายาบอต่างๆก็เต็มไปหมด
อืมอืม
ลองไป search เนี่ยยาบ้าเม็ดละห้าบาท
เออ
นี่ฮะคนเก่งความมั่นคง
ถ้าถ้าผมเถียงแทนได้ไหมนิดนึง เพราะว่าผมเห็นเวลาพลเอกประยุทธ์ท่านให้สัมภาษณ์ หรือว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะบอกพลเอกประยุทธ์ทำแล้วทำอยู่
ครับ
แล้วนี่ก็อาสาทำต่อ
ถ้าทำได้แค่นี้ก็เลิกทำเถอะ
ได้ไหม อ่า
เอ้าก็ลองคิดดูนะ
ฮะ
คนที่ไปโพสต์ว่าท่านนะอ้าวมิลลิผมพูดเลย
อ่า
ส่งคนไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
ครับ
นักนักนักนิสิตนักศึกษาวันพรุ่งนี้สันติบาลกอรมนไปรอเขาที่บ้านแล้ว
อืม
นะลองใครไปโพสต์ด่าดิครับแป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจไซเบอร์จับได้แล้วแต่ทำไมคุณคุณผมบอกประชาชนทุกวันนี้
ครับ
search อินเทอร์เน็ตเลยนะถ้าเชื่อผมกดหนึ่งด้วยลองไป
ฮะ
search ดูเลยเว็บพนันออนไลน์ขึ้นมาเต็มไปหมดใช่ไหม
ครับ
เออจับไม่ได้แล้วล่าสุดเป็นไงฮะ
อืม
ข้อมูลประชาชนคนไทยห้าสิบห้าล้านคน
อืมเอา
รั่วไหลไปอีกถูกแฮกไปอีกนี่ฮะเก่งความมั่นคง
ผมก็ได้ครับ ครับ
นี่ฮะนี่นี่ยังไม่นับมีอะไรอีกฮะ ทำประเทศล้าหลังอีก
อืม
ข้อตกลงการค้าเสรีภายใต้รัฐบาลประยุทธ์มีคู่ประเทศสัญญาแค่สิบแปดประเทศในขณะที่คู่แข่งขันในอาเซียนอย่างเวียดนามมาเลหรืออินโดนีเซียมี
ครับ อืม อืม
ห้าสิบหกสิบ ประเทศ
ครับ
แล้วคุณจะส่งออก ไปแข่งกับประเทศเหล่านี้ได้ยังไง
อ่า
การท่องเที่ยวที่ที่เต็มไปด้วยนอมินี
ครับ
เงินทองก็รั่วไหล
อืม
คุณไปดูสิครับอ่ะ online travel agency ที่ไม่ได้เสียภาษีให้กับไทยเลยแม้แต่บาทเดียวแต่กลับมีอำนาจนะครับที่กดขี่ธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมต่างๆ
อืม ครับ
ทำไมรัฐบาลเอาหูไปนาเอาตาไปไร่
อืม
ทำไมไม่เคยใส่ใจประชาชนบ้าง
ครับ
แล้วคุณจะอยู่ต่ออีกเหรอ
อ่า
ถูกไหม
อ่ะ ประเด็นตรงนี้ที่คุณวิโรจน์พูดมาขออนุญาตให้คุณศรัณย์วุฒิ เพราะว่าเป็นตัวแทนรวมไทยสร้างชาติ มีอะไรอยากจะโต้สักประเด็นไหนไหมฮะ เศรษฐกิจดี ดีหรือเปล่าเขาบอกไม่ดี
ผม ผมเอาเอาประเด็นแรกก่อน
อ่า
ประเด็นที่ว่ามีคนไปโพสต์แล้วท่านก็ส่งคนไปอะไรอันนี้ไม่จริง
อ่า
คืออาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือใครบางคนเนี่ยอยากจะทำอะไรที่จะเอาใจหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
สุดท้ายท่านก็เบรกอันนี้ผมทราบเลย
คือหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ไปเอง แต่พลเอกประยุทธ์ไม่รู้เรื่อง
ครับ ไม่ไม่ทราบเรื่องเลยแล้วท่านก็เบรก
อ๋อ
อ๋อนี่เบรก
ฮะฮะ
อันนี้อันนี้ต่อไปก็เลยบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ให้มีทำแบบนี้
แล้วนะ
อ่า
นะอันนี้ผมได้ทราบจากท่านโดยตรงเลยนะ
อ่า ครับ ครับ
แต่ท่านบอกว่าทำอยู่ไหมอ่ะพี่เขาบอกว่าทำทำอยู่แล้วก็จะทำต่อไม่ใช่แล้ว
ประการที่สอง อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับคนละประเด็นครับ
ไม่ใช่เรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องนี้ อ่า ไม่ใช่เรื่องนี้อ่า
คนละประเด็นท่านท่านวิโรจน์ยังไงต้องให้ความเป็นธรรมนิดหนึ่งด้วยความเคารพ
ครับ อ่ะ ต่อฮะต่อฮะ
ถ้าผมไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดและถามเรื่องนี้เนี่ยผมเข้าใจเหมือนท่านเลยแล้วผมก็โกรธท่านว่าเอ๊ะทำไมถึงทำแบบนี้ท่านบอกท่านไม่ทราบเลย
อ่า อ่า อ่า
แล้วผมเจาะลึกเข้าไปถึงรู้ว่าอ๋อมันมีบางคนอยากจะเอาหน้านาย
อ๋อ
ขอโทษนะแล้วผมก็สั่งเลยนะต่อไปจะเอาหน้านายเอาหน้าให้เป็นด้วย
อืมอืม
ถ้าทำแบบนี้มันเสียหาย
นายเสียหาย
นี่ผมครับผมบอกไปแล้ว
อ่า
ประเด็นที่สองที่บอกว่าเรามีข้อตกลงทางการค้าเสียเปรียบใคร อันนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็คิดว่ามันมีทั้งความได้เปรียบ
ครับ
นะยกตัวอย่างตั้งแต่ สามถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยมีความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ท่านก็กลับมาได้
อืม
นะเรามีข้อตกลงหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบวกมากกว่าอันนั้น
มันดีขึ้น อ่าอ่าอ่า
ขณะเดียวกันเนี่ยเกิดสงครามยูเครน
ครับ
มันมีการ balance สองขั้วอำนาจ
ฮะ
ผมว่าท่านทำได้ดีมากวันนี้
อ่า
ถ้าเราจะสุดโต่งไปทางทางอเมริกาเราก็จะมีปัญหา
ครับ
สุดโต่งไปทางรัสเซียก็มีปัญหาหมอวรงค์พูดแล้วผมไม่อยากพูดซ้ำ
อืม ฮะ อ่า
อันนี้ผมชมเลยว่าการสมดุลอำนาจท่านทำได้ดีมาก
ครับ
รู้จังหวะจากโคนว่าจังหวะไหนควรทำยังไง
อ่า
ส่วนที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีผมบอกให้เลยประเทศอื่นเศรษฐกิจแย่กับเราเยอะมาก
ของเรานี่ดีแล้วตอนนี้
ผมเรานี่ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่กำลังจะก้าวกระโดดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าแปดปีเนี่ยท่านเคลียร์โครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
มันยับเยินตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนๆคือผมไม่ได้ว่าไม่ดีนะเป็นลูกอีช่างแจก
อ๋อ ฮะ อืม
มึงแจกเป็นอย่างเดียวเลยมึงทำประชานิยม
เออ
มึงโครงการจำนำข้าวมึงอะไรต่างๆ
เอา
ถามว่าไอ้เสี่ยเปียงเป็นใคร
เออ
คุณจตุพรพรหมพานพูดชัดมากแล้วมึงเอาเสี่ยเปียงไปนั่งในกระทรวงพาณิชย์
เออ
เพื่อไปผูกขาดเรื่องข้าวมึงบอก จี ทู จี ทำไมเป็น จี ทู เค
อ่าอ่าอ่า
ถามจนบางทีตอบไม่ได้แม้แต่น้องชายผมยังตอบไม่ได้เลย
อ่า
อันนี้ต้องชื่นชมนะว่าเขาพยายามจะช่วยแล้วแต่มันไม่ได้จริงๆ
อ่า อ่าเดี๋ยวจะลามไปเรื่องเก่าอ่าต่อต่อต่อ
อีกหลายเรื่องนะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเมื่อสักครู่นี้เข้าใจว่าเวลามันจำกัดผมก็เลยพูดสั้น
อ่า ครับ ครับครับ
แต่เห็นหลายคนพูดยาวงั้นผมก็ลากยาวบ้าง นะแล้วก็พาดพิงผมว่าลงนิดหนึ่ง
<laughs> อ่าอ่า อ่า
ที่ไปบอกว่ามีการคอร์รัปชันมีอะไรต่าง
อ่า
ขอโทษนะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เทวดาที่จะคุมได้หมดทุกอย่าง แต่โครงสร้างอำนาจมันจะต้อง
อ๋อ
balance ด้วยความหลากหลาย
ครับ
เมื่อทำให้มันไปได้เนี่ยมันก็ต้องคล้ายๆว่าอาจจะมีจุดอ่อนอะไรอยู่บ้างจะไปบอกว่าใครที่เก่งทุกอย่างคุมได้หมดทุกอย่างอันนี้ไม่จริง
อ่า ไม่มี อ๋อ
ผมท้าแม่งทุกรัฐบาลเลย
งั้น โอ้โห
มึงทำไม่ได้หรอกอย่ามาโอ้อวดอย่ามาคุยโม้
อ่า
แต่ผมรู้อย่างเดียว
อะไรฮะ
ผมอภิปรายรัฐบาลนายกประยุทธ์จันทร์โอชายากที่สุดเพราะผมขุดคุยข้อมูลยากที่สุดแต่เพื่อไทยบังคับให้ผมอภิปรายเสี่ยเฮง
อ่ะ
ทั้งๆที่ไม่มีข้อมูลและให้ผมรับๆไปก่อน
อ่า
แล้วไปหาเอาทั้งหน้ามันตลกสิ้นดีนี่คือความจริงประเทศไทยถามว่าถ้าเพื่อไทย
อ่า
ไม่ใช่อธิปไตยจอมปลอม
ฮะ
เองต้องฟังคนคนเดียวใช่ไหม
เออ
อุ๊งอิ๊งมาจากใคร
ครับ
อุ๊งอิ๊งเป็นใคร
เออเออ
ถ้าเป็นพรรคประชาธิปัตย์อุ๊งอิ๊งจะมาได้ไหม
อ่า
ขอประทานโทษนะฮะ
อ่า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 
ที่จริงไม่อยากพูดแต่น้องชายมาแตะพี่ชายซะก่อน
ครับ
นะจริงๆก็บอกตรงๆนะวันนี้ไม่อยากจะมาเจอน้องชายผมอยากเจอไอ้พวกปีศาจห้องแอร์
อื
นี่มันน้องผมนะ
มอืมอืมอืม
มันพูดหนักเบานิดหนึ่งผมจะยอมมัน
อ่า
นะแต่แต่ยังไงแต่ยังไงก็ตามพอดีน้องพูดแรงไปนิดหนึ่ง
วันวันนี้ยอมไหม ครับ
แล้วก็ไอการที่ผมบอกว่าประชาธิปไตยที่มีเหลืออยู่วันนี้มันจอมปลอมมันปล้นชาติ
<laughs> เออ อ่าอ่า
เมื่อมันฉ้อโกง
ครับ
แล้วขอโทษนะ วันนี้กลับตาลปัตรครับคนไทยทั้งแผ่นดินตั้งใจฟังผมนะ
ฮะ
เผด็จการเนี่ยเราเคยว่าเขายึดมันนั้นมาแต่เมื่อมาผ่านกระบวนการเลือกตั้งครั้งที่หนึ่ง
อืม อืม
ครั้งที่สอง
อืม
เราจะเรียกอย่างนั้นไม่ได้มันไม่มีความยุติธรรม
ครับ
เราเรียกได้ว่าอนุรักษ์นิยม
อ่า
คนบางคนก็ไปบอกว่าอนุรักษ์นิยมล้าหลังไม่จริง
ฮะ
อนุรักษ์นิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ล้าหลังท่านดู
อ่า
อี อี ซี
ฮะ
ท่านดูนะ
อ่ะ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเบรกผม
อ่ะ
ผมจริงๆให้ผมพูดบ้าง
เดี๋ยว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 
เอาสั้นๆนิดเดียวสั้นๆนิดเดียว
ท่านดู บี ซี จี
เออ
เป็นโครงการที่โยกโลกยอมรับเลย
ฮะ
แล้วก็ถ้าผมจะบอกว่าอนุรักษ์นิยมยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมศิวิไลสู่ความก้าวหน้า
อ่า
ไอ้ที่บอกว่าแปดปีไม่มีผลงานแล้วจะย่ำแย่ไม่ใช่
ฮะ
การสร้างบ้านเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานใช้เวลามากที่สุดแต่หลังจากวางพื้นฐานเสร็จแล้วอีกสองปีที่เหลือ
อ๋อ เดี๋ยวได้เห็น
แค่ก่อกำแพงกับขึ้นหลังคาผมฟันธงเลย
อ่า
ท่านทำได้ล้านเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ดูนะเปิดประเทศเนี่ยท่านกล้าเปิดทั้งท่านยังมีโควิดแล้วคนชมทั้งโลกว่าท่านดูแลโควิดดีมาก
เออ เออ
แล้วคนไทยทำไมมาด่ากันเองอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ความยุติธรรมกับพลเอกประยุทธ์
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวผมขออีกรอบนะเอาเท่านี้ปล่อยคุณก่อนนะ
อ่ะ